สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะ เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง เก้าไม้เท้า หกถ้วยนะคะ Ace of Cups นะคะ Emperor แล้วก็ Nine อ่อแล้วก็แปดเหรียญนะคะ โอเค ในที่นี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ยินข่าวบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับคนเก่า จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คนที่เคยปิดกั้นบล็อกกันไปแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอคนใหม่ที่อายุค่อนข้างเด็กกว่าคุณนะคะ หรือบุคลิกของเขามีความเด็ก มีความมุ้งมิ้ง ตะมุตะมิ น่ารัก ทำตัวแบบแบ๊วๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนข้างเด่นเลย แล้วบอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะได้มีการพูดคุยกันนะคะ จากที่เคยปิดใจนะคะ ก็จะเปิดใจให้กับคนคนนี้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ ขอดูสถานการณ์คนคนนั้นหน่อยนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงนะคะ The Star Nine of Pentacles King of Swords Hangman แล้วก็สามถ้วยนะคะ ในที่นี้ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์ เมถุน หรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาเยอะนะคะ มีแรงดึงดูดค่อนข้างสูง แต่ว่าดูจะไม่ค่อยทัชใจเขามากเท่าไหร่นะคะ เข้ามาก็คุยได้แต่ว่าความรู้สึกที่จะหลงไหลอ่ะ มันยังไม่ถึงขนาดนั้นชอบนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นหลงไหล ยังวางในระดับของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรผูกมิตรกันไป หรือเป็นคนคุยในเชิงมากกว่าเพื่อนหน่อยๆนะคะ ต่อไปนะ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณกับเขานะคะ มือที่สามสถานการณ์การ อ่า อันนี้ต้องระวังด้วยนะ สำหรับคนใหม่ที่เข้ามาจะมีมากกว่าหนึ่งคนที่เด่นมากๆนะคะ คือเป็นคนรักเก่าที่วนกลับมา ซึ่งอาจจะทำให้คุณเนี่ยกลับเข้าไปเป็นมือที่สามหรือเป็นความสัมพันธ์เชิงซ้อนกับคนเก่านะคะ เขาลักลอบนะคะ แอบลับๆล่อๆจากคนนั้นนะคะ มาทักทายมาคุยมาหาคุณต่างๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ต้องกลั่นกรองนิดนึงนะคะ กลั่นกรองนิดนึงสำหรับใครที่เข้ามานะคะ อืม ส่วนฝั่งคนตรงข้ามนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณนะ สถานการณ์ความรัก ผลผลิตนะคะ อุบัติเหตุช่วยเหลือ วิญญาณนะคะ อืม จะมีในเรื่องของการมูเตลูร่วมด้วยนะ การมูเตลูร่วมด้วยในฝั่งเขา อย่างที่บอกค่ะว่ามีคนเข้ามาแต่ยังไม่ได้ทัชใจเขามากขนาดนั้นนะ เข้ามาคุยพูดคุยต่างๆ แต่ยังแบบ สบายๆโฟกัสไปในเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวมากกว่า เรื่องราวความรักสำหรับคนคนนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง แปดไม้เท้านะคะ อยากคุยอยากรู้จักกับคุณ แต่พอคุยไปแล้วก็แอบหนักอกหนักใจนิดนึงนะคะ หนักอกหนักใจนิดนึง ประมาณว่า เอ๊ะ เขาจะไปทำให้คุณมีความหวังหรือเปล่า เขากลัวที่จะเป็นการให้ความหวังคุณไง เพราะตัวเขายังไม่ได้พร้อมที่จะแบบเป็นแฟนกับใคร หรือจะคอมมิตเมนต์อะไรใน ในกับเราขนาดนั้นนะคะ ยังรู้สึกว่าความชอบมันก็มีแหละ แต่มันอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นนะ อยากที่จะรู้จักกันไป อีกสักหน่อยนึงนะคะ อยากจะคุยกันไป มองเหมือนเขาหาเพื่อนคุยมากกว่าหาแฟนนะคนเนี้ย นะคะ ฟีลนั้น ส่วนตัวคุณล่ะคะ สามไม้เท้านะคะ เคยหันหลังให้กับความรักมาเยอะ ปิดใจมาเยอะนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อใจแล้วก็ความคิดของคุณ เพราะว่าทำให้คุณเนี่ยแอบสับสนและเดาทางเขาไม่ออก โอกาสที่คุณจะหลงรักเขาสูงมากๆนะคะ หรือจะกลับไปรักคนคนนี้ค่อนข้างสูง เลยทีเดียว นะคะ โอเค ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ บทสรุปคนโสดกัน สองไม้ อ่า สองดาบ เจ็ดไม้เท้า The Fool บอกเลยว่าคนรอบข้างไม่ค่อยเชียร์ นะคะ ไม่ค่อยเชียร์ ไม่ค่อย support ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับคนที่เข้ามาในช่วงนี้เท่าไหร่ นะคะ ไพ่บอกว่า เอ่อ คุณอาจจะใช้ชีวิตอิสระไปก่อนไหมนะคะ แล้วก็เข้มแข็งอยู่กับตัวเอง ทำตัวเองให้แบบ จิตใจมันเข้มแข็งกว่านี้ที่จะไม่ โอยอ่อนไปกับใครที่เข้ามาแล้วเราจะรู้สึกดีกับใครได้ง่ายแบบนี้นะคะ เหมือนเราจะต้องแบบใจแข็งให้มากกว่านี้นะคะ ชอบคนให้ยากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งน่าจะโอเคมากกว่าที่จะเปิดใจในช่วงนี้นะคะ Let your friend help you นะคะ บอกเลยว่าเพื่อนเนี่ยจะเป็นคนที่กลั่นกรองคนที่เข้ามาได้อย่างดีนะคะ ถ้าเพื่อนไม่โอเค เพื่อนไม่ support ก็เชื่อเพื่อนเถอะนะคะ เชื่อเพื่อนเถอะ แต่ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องมองโลกในแง่ร้ายนะ ไพ่บอกว่าก็ให้มองในมุมบวกแหละ แค่คนที่ใช่จริงๆอ่ะ มันยังไม่ได้เข้ามาเท่านั้นเอง นะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และขออวยพรให้กับคนที่กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้นะคะ ได้พบเจอกับคนรักใหม่ที่ดี นะคะ ที่ดีที่เขาจะไม่มีอะไรปกปิดหมกเม็ดหรือเข้ามาแค่หาเพื่อนคุย แต่เขาจะมีเป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันกับคุณขอให้เจอในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ ไพ่ในฝั่งของคุณ Ace of Cups อืม น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มนะคะ เด่นมากๆเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มได้ไม่นาน ไม่ถึงเดือนนะคะ สดๆใหม่ๆเลยนะคะ เจอกันปุ๊บพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วก่อนวันที่สิบหก นี้นะคะ ก่อนวันที่สิบหกนี้ แต่ก็ยังแอบแบบว่า เอ๊ะ เรายังมีความรู้สึกที่ยังอยากที่จะรับรู้เรื่องของเขา หรืออยากที่จะรู้เรื่องของเขาให้ลึกกว่านี้ อาจจะมีการส่อง การลองเช็คข้อมูลของเขานะคะ หรือประวัติส่วนตัวหรืออะไรใดๆเกี่ยวกับเขา เราอยาก make sure ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่า เราจะชอบคนคนนี้มากก็ตามนะคะ เราอะต่อให้เราส่องเราสืบเราเช็คอะไรมา เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้อยู่ดีนะคะ ชาวธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่มีราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ฝั่งของคนคุยล่ะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง สามไม้เท้า โอเค เดวิล แปดไม้เท้านะคะ ห้าถ้วย เขาไม่โอเคนะ ถ้าความสัมพันธ์น่ะ มันจะมีในเรื่องของ ตัวเลือก ในลักษณะที่ เอ่อ ที่มันมากกว่านั้นน่ะ ที่มันมากกว่าแบบ หรือเข้ามาเพราะว่า ต้องการผลประโยชน์จากเขาอะ เขารู้สึกไม่โอเคนะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเติบโตในความสัมพันธ์นะคะ เขาอยากที่จะไปต่อ อยากจะ move ไปต่อกับคุณนะคะ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะ แต่รู้สึกเหมือนช่วงปลายเดือนนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การนอยบางอย่างนะคะ อาการนอย อาการแบบ ดิ่งดิ่งดาวดาวของเขานิดนึงจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วง สิ้นเดือนนะคะ แค่นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ อ่า ช่วงเวลาเลวร้ายอ่ะ มันไม่เชิงว่าเลวร้ายมาก แต่มันแค่ ดรอปไปนิดนึงเท่านั้นนะคะ ขอขยายความนิดนึงนะคะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝันร้าย สูญเสีย หยุด ตัวคุณรู้ค่ะ ว่าคุณก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเขาไป เพราะคุณเจอคนที่ใช่แล้ว แล้วคุณอยากจะไปต่อกับคนนี้ อาการที่ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีคนเข้ามาพัวพันหรืออยากที่จะชอบ อยากจะจีบเราเยอะก็ตาม แต่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละใช่แล้ว เราอยากที่จะหยุดอยู่กับคนนี้ เราไม่อยากจะต้องไปแรนดอม หาคนใหม่ไปลองเดทลองคุยกับคนใหม่แล้วเราเจอคนที่ใช่เราอยากไปต่อแล้วเราก็อยากที่จะหยุดกับคนนี้แล้วนะคะ ส่วนฝั่งเขาล่ะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขานะ กลยุทธ์ เพ้อฝัน จริงเขาก็เพ้อฝันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เขาก็เพ้อฝันในความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะนะ มีภาพนะคะ สร้างแบบเป็นภาพจินตนาการต่างๆ ว่าคบกันเป็นยังไงต่อไป มีลูก มีอะไรแต่งงงแต่งงานอะไรเขาก็ นะคะ เขาก็คิดไปค่อนข้างไกลเหมือนกัน หรืออาจจะมีการสร้างภาพสวยๆงามๆให้กับเรา แต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็อยากจะจริงจังเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะดูแบบ ชอบคุณมากหรืออยากที่จะเติบโตในความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ตัวเขาเองก็ดูเหมือนแบบ เขาก็มีการเล่นเกมนิดนึงเหมือนกันนะคะ ไม่อยากเป็นของตายเนาะ เขาก็รู้ว่า ถ้ามันไม่มี ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชเลย มันก็จะดูน่าเบื่อเกินไปหรือเปล่านะคะ อย่าให้เขาได้รู้นะว่าคุณมีคนอื่นคุยนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่ในเชิงแบบหาผลประโยชน์จากเขาอะไรอย่างเงี้ย โอกาสที่เขาจะตัดก็ค่อนข้างสูงนะคะ ต่อไปความคิดแล้วก็ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้าง ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกา หกไม้เท้านะคะ เก้าดาบ หก เหรียญ เดอะมูน เขากลัวผิดหวัง กลัวว่า ตัวคุณน่ะจะไม่สนใจเขา จะไม่แคร์เขานะคะ เขาแอบคิดด้วยซ้ำว่า ไม่คุณก็เขาอะที่แบบมีการทุ่มเทหรือให้กับความสัมพันธ์เนี่ย ไม่เท่ากัน อย่างเช่น คุณอาจจะให้เขามา ห้าสิบ เอ้ย สี่สิบ แต่เขาให้คุณไป หกสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนนึงให้มากกว่า อีกคนนึง รับเยอะกว่านะคะ มีความเครียดเยอะ เขาคิดมากนะคะ เขาคิดมาก เพราะคุณเป็นคนที่ใช่ เพราะเขาคุณคือแบบ อืม เขามองว่าแบบอยากให้ไปต่อนะคะ อยากจะไปต่อ อยากจะคอมมิตเมนต์กับคุณ นะคะ อยากที่จะเลื่อนระดับเป็นการคอมมิตเมนต์แล้วนะ ฝั่งคุณล่ะคะ รู้สึกยังไงกับเขา ห้าดาบ กลัวการจากไป กลัวปัญหา กลัวว่า คุณเองก็กลัวว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เขาที่คิดหรอก คุณก็คิดนะคะ คิดว่าเขาจะทำให้เราเสียใจไหม กลัวความนิ่ง กลัวการทะเลาะ บางทีเราอาจจะดู มันไม่ใช่การเฟกแต่มันเป็นการที่พยายามควบคุมตัวเองให้ ทำทุกอย่างให้ผิดพลาดน้อยที่สุด นะคะ ให้ผิดพลาดน้อยที่สุดเนี่ย พยายามทำทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันออกมาดีนะคะ จนบางทีอาจจะกดดันตัวเราเอง อยู่เหมือนกันนะคะ กดดันตัวเอง กดดันความคิดของตัวเองค่อนข้างสูงนะ โอเค บทสรุป หกถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีโอกาสที่จะได้พัฒนาต่อนะคะ หรือเลื่อนขั้นไปอีกระดับหนึ่ง หรือได้ทำความรู้จักนะคะ พูดคุยเติบโต ไปด้วยกัน ระหว่างคุณกับเขาโอกาส คอมมิตเมนต์ ก็ค่อนข้างจะสูงนะคะ This could be the one เห็นไหมคนนี้แหละที่เป็นคนที่ใช่ มีเกณฑ์จะได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะไพ่ wedding บางคนอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นแฟนกัน หรือบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแต่งงาน แต่ก็ แต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่คู่บางคู่นะคะ มันก็ไม่ใช่ทุกคู่ แต่ก็กลายเป็นให้ความหวังว่า เฮ้ย คนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปกันก็คือจะต้องแต่งงาน มันก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ความเชื่อใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ดังนั้นยึด ยึดถือมัน เป็นประเด็นที่เราควรให้ความสำคัญกับมันเช่นกันเนาะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ดูสถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ แปดไม้เท้า สิบเหรียญ Page of Cups นะคะ สี่ดาบ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ ความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมี plan ทำอะไรร่วมกัน มีการพูดคุยสื่อสารบางอย่างนะคะ เจอครอบครัวนะคะ พบปะครอบครัว หรือมีการจัดงานอะไรร่วมกันนะคะ ใช้เวลาร่วมกันก็ได้ ไปเดท ไปเที่ยว ไป มีการเดินทางบางอย่างร่วมกันก็ได้ หรือบางคนในที่นี้มีการ ทำงานร่วมกับคนรักนะคะ เป็นธุรกิจทำร่วมกันนะคะ หรือทำงานที่เดียวกัน ก็ค่อนข้างส่งเสริมไปด้วยดี แต่ในเรื่องของการแสดงออกความรักในช่วงของปลายเดือนเนี่ยอาจจะ drop ลงนิดนึง แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันแค่อาจจะเหนื่อยจากงาน เหนื่อยจากอันนู้นอันนี้นะคะ ความสัมพันธ์ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบสวีทแบบ ทำการบ้านอะไรอาจจะน้อยลงอะไรอย่างนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ธาตุไฟเด่นเนาะ บอกไปได้อย่างนะคะ มีนกรกฎหรือพิจิก นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คนรักของคุณล่ะคะเป็นยังไงบ้าง Tower เก้าดาบ ดูเหมือนเขาจะเครียดกับเรื่องงานเรื่องอะไรข้างนอกนะคะ หรือในทางกลับกัน ก็คงจะเครียดในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันไม่ค่อยหวานเลย ไม่ ไม่ค่อยแบบ เติมเต็ม ไม่ค่อยมีความกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ย อืม นะคะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่า มันทำให้เขากังวลไง มันกังวลในเรื่องของความมั่นคงของความสัมพันธ์เนี่ย โอเค ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมของคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณนะกับดาบคำทาง งานงอกเห็นไหม งานเยอะนะคะ จนอาจจะมีแบบ เออ นั่นแหละ งานเยอะโน่นนั่นนี่ความเหนื่อยล้าต่างๆนะคะ มันอาจจะทำให้คุณกับคน คนรักหรือความสัมพันธ์เนี่ยจะดูจืดจางไปสักนิดนึงนะคะ อาจจะทำให้ฝั่งคนรักเนี่ยรู้สึกว่า เอ๊ะ คุณเนี่ยไปทำอะไรที่มัน ไม่โอเคกับเขาหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์หรือเปล่าก็คิดกันไปนะคะ เขาก็คิดกันไปเยอะนะคะ ส่วนฝั่งเขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง สูญเสีย กลัวจะสูญเสียคุณไป กลัวความสัมพันธ์มันจะแบบ มีปัญหาเปราะบางต่างๆนะคะ คิดไปต่างๆนานา เก็บไปฝันฝันร้ายนะคะ เก็บไปคิด คิดมาก เครียดนะคะ กังวล จนมีเกณฑ์ที่อาจจะแสดงนะคะ แสดง สีหน้าแววตานะคะ ออกมาจากแววตาหรือคำพูดบางอย่าง พฤติกรรมบางอย่างทำให้ คุณรู้สึกเหนื่อยใจนิดนึง แต่มองว่า ฝั่งคุณไม่ค่อยเหนื่อยเท่าฝั่งเขาจะเหนื่อยกว่านะคะ ฝั่งเขาจะเหนื่อยกว่า โอเค ไปต่อกันที่ความคิดความรู้สึกเลยละกันนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง อืม Justice นะคะ Hangman King of Pentacles หกเหรียญ ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเลย ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยนะคะ แอบคิดเยอะคิดมากนะ ทิ้งตัวนิ่งแต่อาจจะไม่ได้ถามอะไรหรือพูดอะไรเยอะ แต่จะระเบิดตูมมาทีเดียวนะคะ เก็บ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  แล้วก็ค่อยพูดออกมาทีเดียวนะคะ เนี่ยเห็นไหม รู้สึกว่าคิดเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ มีอิทธิพลต่อความคิดเขาเยอะมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาต้องการความชัดเจนจากคุณนะ อยากให้คุณแสดงออกอะไรบางอย่างที่มันจะชัดเจน การแสดงออกความรักนะคะ อย่างเช่นง่ายๆเลยคือคำพูดนะคะ ง่ายๆเลย ส่วนฝั่งคุณล่ะคะ คิดและรู้สึกยังไงกับเขา King of Wands ห้าไม้เท้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยแล้วอะ ทำไมเขาจะต้องมาทำให้มันมีปัญหาอีก แต่คุณก็ไม่อยากที่จะไปเถียงอะไรนะคะ หรือพูดอะไรหรือเป็นการทะเลาะอะไรกันนะคะ ก็เลยอยากที่จะทิ้งตัว เงียบเป็นการพักผ่อนนะคะ เป็นการพักผ่อน แต่ก็ทำให้คุณหงุดหงิดอยู่ในใจพอสมควรนะคะ กับความเป็นตัวตนของคนรักของคุณในช่วง นี้นะคะ ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ บทสรุป Nine of Wands หก เหรียญนะคะ การหาเวลาจัดสรรเวลาแบ่งเวลาเพื่อที่จะมาใช้เวลาหรือแสดงออกในเรื่องราวของความรักต่อกันให้มากขึ้น ไม่ต้องปกปิดปิดบัง ไม่ต้องแบบ เอ่อ มีกำแพงความรู้สึกอะไรบางอย่าง ตรงนั้นน่ะ เราแก้ไปทีละเรื่อง แก้ไปที่ปัญหาในสิ่งที่ แก้แล้วมันจะดี ดีขึ้นอย่างเยอะเลยก็คือ การแสดงออกคำพูดหวานๆ คำพูดดีๆนะคะ เวลาเรามีให้เขาน้อย แต่ถ้าเรามีคำพูดที่ดีให้กับเขา นะคะ คำพูดดีๆ คำพูดที่ใส่ใจกับเขาเนี่ย นะคะ โอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะไม่ worse แบบเมื่อกี้ ไม่แย่แบบเมื่อกี้ มันก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้เนาะ เป็นการแก้สถานการณ์ล่วงหน้านะคะ ไพ่ความรัก Deception นะคะ make the effort เห็นไหมว่าคุณจะต้อง make the effort บางอย่าง ถ้าคุณไม่ทำแล้วเนี่ย โอกาสที่จะห่างกันช่วงปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้าค่อนข้างจะสูงนะคะ ดังนั้นแก้สถานการณ์ก่อนเนาะ โอเค มันอาจจะไม่ค่อยเป็นตัวตนของคุณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ วิธีการทำแบบนี้ หรือถ้าไพ่สลับมันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวตนของเขามากเท่าไหร่ อืม แต่ต้องทำเนาะ ถ้าทำแล้วมันดีก็ทำเถอะ มันไม่ได้เสียตังอะไร มัน มันดีต่อความสัมพันธ์ของคุณ คือการพูดคุย คือการใส่ใจโดยการพูด คือสิ่งที่ง่ายที่สุด ถ้าเราไม่มีเวลาเนาะ โอเค คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ